สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TCG PlayGround Channel การ์ดเกมกาวๆที่คนเล่นไม่กาว ช่วงช่วงนี้คือเก่งคอมากเลยไอ้คำว่ากาวเนี่ย <laughs> ซูดมาอย่างเยอะก็ครับผมตามปกคลิปนะครับ ก็เรามาอยู่กับการ์ดเกม Union Arena นะครับ ของใหม่ด้วย อ่าซีรีส์ซีรีส์
ของใหม่
Hunter
X Hunter
เอ Hunter นะฮะกล่องใหม่ด้วย สีใหม่ด้วยปะสีใหม่
ใช่แล้ว
อ่าสีใหม่ด้วยนะกับสามเกลอ
สามผสาน
สามประสานกรคีรัว แล้วก็ โอ
โอ้
้
ย
ยไม่เล่นไม่ได้จริง ๆ นะคนคนนี้นะฮิโซกะนะฮะ กับ deck อ่าสามตัวนี้เนาะซีสามประสานบัญชีกรรม เป็น concept deck ง่ายๆ ก็คืออะไรนะ รวมรวมกันรวมกันรวมกันเทคเทคเยอะ
เราอยู่
<laughs> เราอยู่เออ
การเราอยู่
รวมกันเราอยู่ก็เรามาดูข้างในกันนะครับ ของ deck ของโปรต้องขอบคุณโปรด้วยนะครับ ที่ให้เราได้ยืมมาถ่ายนะครับผม แล้ว
อย่า
อย่าเราจะมาดูไส้ในกันเลย อ่ะโอเคนะครับสำหรับที่เราจะพูดอย่างแรกนะครับอ่าพูดพลาดไม่ได้เลยหัวใจหลักของเราอืมตัว raid <laughs> ครับผมก็จะมี สามตัวนี้อ่าเทคยังไงบ้างครับโปร
สามผสาน
สามประสาน
ครับ เอากรก่อนแล้วกัน
อ่ะคนแรกคือกร
อ่า
กรบอกว่า text raid ที่ทุกคนรู้
อืม
raid ปุ๊บ <laughs> ขึ้นมาใน front line ได้
อ่าเลด
จาก Energy Line
อ่ามันก็คือเลด
อ่า
ครับ แล้วก็ text ใน turn ครับ ถ้าใน turn ใน front line เรามีการ์ดที่ชื่อคิรัวอยู่ มันจะได้บวกพันแล้วก็ได้ Impact
อ่านี่คือใน
อืม
turn
ส่วนนอก turn ถ้ามีการ์ดที่ชื่อคิรัวกับฮิโซกะอยู่ใน front line พลังจะบวกเพิ่ม สองพัน เป็น หกพัน
อ๋อ ก็คือเป็นตัวใหญ่เนาะ ก็คือง่ายๆก็คือมีคนนี้ใน
ใช่
turn ก็จะเป็น ห้าพัน
Impact
ตี อ่า มี Impact ด้วย ห้าพัน Impact นอก turn ก็จะถ้ามี สอง คนนี้ก็ชื่อ สอง คนนี้เนาะ ก็จะเป็น
ใช่
หกพัน นะ เป็นตัวกันได้ชั้นดี อ่ะ ตัวต่อไปครับผม คิรัวอ่ะ
ต่อไปคิรัว text raid เหมือนเมื่อกี้ครับที่คนเขารู้กัน
โอเค
ครับ แล้วก็ text ตอนที่มัน raid เข้ามาในสนาม ถ้ามันอยู่ front line สามารถ rest ตัวมันได้ครับ แล้วก็เลือกกรในสนามเราหนึ่งใบ ได้ text snipe ครับ แต่ว่าถ้าไม่ใช่
อืม
turn ที่มัน raid ลงมา ถ้ามันอยู่ front line สามารถ rest มันได้ แล้วก็สามารถเลือกกรได้เทคเป็นบวกหนึ่ง damage มันจะกลายเป็นกรจะกลายเป็นสอง damage แทน
อ๋อ
โอ
ก็คือถ้า
้
turn ที่มัน raid ออกมาปุ๊บ
จับนอน
จับมันจับมันนอน
จิ้มกร
จิ้มกรได้ snipe
อ่า
และถ้า turn ต่อไปก็คือถ้ามันไม่ได้ raid ใน turn นั้นแล้ว
อ่า
อ่ะก็ยังบิดได้อยู่ แต่จะเป็นจิ้มกรได้สอง damage แทน
ใช่
อ๋อประมาณ
อ้อแล้วก็อีก text มี step
อ๋อมี step ด้วย
เขามี step ในหัวใจอีกแล้ว
อื ม
raid ก็ขึ้นไป front line ได้
โอ้โห
turn ต่อไปก็มี step
เพื่อนรัก ดีจริงๆ อ่ะ ไม่พูดไม่ได้
เรามาเพื่อคนนี้
โอ้
<laughs> นี่ผมหยิบมาเลยนะ
โอ้ยต่อไปฮิโซกะ
ครับผม
หกหนึ่งบอกว่าถ้ามันอยู่ front line การ์ดที่ทุกใบที่ชื่อกรคิรัวฮิโซกะถ้าถูกเล็งเป้าโดยการ์ดของอีกฝ่ายจะต้องทิ้งมือก่อนหนึ่งใบถึงจะเกิดเทคไอการเล็งเป้าครั้งนั้น
อ๋อ ก็คือถ้ามันยืนอยู่ข้างหน้า ถ้าใครเล็งชื่อที่เป็นชื่อ อ่า ฮิโซกะกร หรือว่าคิรัว
อืม
อ่าถ้าจะเล็ง อ่า เล็งได้ แต่ว่าคุณต้องจ่ายคอร์สก่อนคือการทิ้งมือ
มือ
อืม ทิ้งมือหนึ่งใบถึงจะเกิดผลได้นะครับ
ถึงจะเกิดผล
ก็เป็นตัวการเนาะ คอร์สหก ตัวใหญ่ สี่พันห้าร้อย ด้วย มี trigger สามพัน
สามพันลูก
ถือว่า โอเค อิโซเกะเลยเก่ง <laughs> ฮิโซกะ
โอ้มันไม่ใช่ ไม่ใช่ฮิโซเคอย่างเดียวเลยนะ
เออ
เท่าที่ดูจากพูดพูดมานี่คือแบบ นี่คือ main deck เลยนะเนี่ยคนเนี้ย
ใช่ อันนี้คือ
ใช่
keyword เลย
เออเพราะคนนี้จิ้มบวกก็ให้คนนี้
อืม
ไอคนนี้เชียร์บอกว่าให้ป้องกันก็ก็ให้สองคนนี้
อ่า
รวมตัวเองด้วยอ่ะ
อ่า ก็ถ้าปิดก็สวยๆนะ ยืนสามคนก็
สามผสาน
สามประสานกันนะ ก็เลือดบิดจิ้มมา snipe ฮะ แล้วก็ ห้าพัน ครับ ตี
โอ้โห
หนึ่งศพนะฮะ ก็มี Impact ด้วย แล้วนี่อะไรกัน และตัวเบลเลอร์เลย สามพันห้าร้อย สี่พันห้าร้อย สี่พัน อุ้ยเกือบจะห้าพัน
อืม
แล้ว ยืนสามตัวก็ หกพัน แล้ว นอก turn ถือว่า
เบสนี้อันตรายนะ
อ่า ใช่ใช่ยิงยาก
เพราะ หลายการ์ดมันจะแบบว่ายิงสี่พันเหยียบสี่พันยกสี่พัน
อืม
สี่พันห้า
อ่า ก็ เออ จริง <laughs> แต่มันแต่มันตัวใหญ่ด้วยแหละ
เออ
ก็แลกๆกันไป ก็คุ้มอยู่ โอเค
เฮ้ยมันไม่ใช่จิ้มง่ายนะจิ้มแล้วต้องทิ้งมือนะ
อืม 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 นอก turn นอก turn นับไหม นอก turn แบบ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ใน turn เราดิ ใน turn แบบเราส่งตีไปแล้วเจอ trigger อย่างเงี้ย นับไหม
Trigger ไม่นับ
อ๋อ
trigger ไม่นับ
อื
trigger ไงก็โดนอยู่ดี
ม trigger ไงก็โดนอยู่ดี ก็เข้าใจได้ ก็เข้าใจได้ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ หัวใจ เรามาดูไส้ในกันต่อ อ่ะ เรามาที่เซตต่อไปนะครับ ก็เป็นเซตตัวดำเนินเกมของ deck นี้นะ deck เหลือง
อืม
อืม ก็มาที่ใบแรกเลย อ่ะ บิสเกตไง บิสเกตใช่ไหม
Wicked
อ่า บิสเกตครับ คอสามครับ สองจี้ ทำอะไรได้
เข้ามาสนามจั่วหนึ่ง
อืม
แล้วก็ text ใน main สามารถ rest มันเอามันไป outside area จั่วเพิ่มหนึ่ง
อ๋อ เป็นสองจี้
ใช่ trigger จั่ว
trigger จั่วด้วย คือ
โอ้โห
ตัวเติมมือ
จั่วมือ
จั่วทุกเทคเลยนะ
อ่า
ลงก็จั่วบิดใน main ตายก็จั่ว trigger
ก็จั่ว
ก็จั่ว
แถมให้สองจี้อีก support จริงๆ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวแบบหาของหาของ อ่า ตัวตีมาเล่น
ใช่
อ่า หาของตัวตีมาเล่น ก็ถือเป็นตัว
หาของให้จี้
ให้จี้ด้วย
เออ
เอส อาร์ ด้วย <laughs> โอโอเค
เอสอาร์
อ่า มา art ที่เราบูลลี่ <laughs> มันเยอะว่าใช้คุ้มมากครับ สำหรับกรคอสสองหนึ่งนะครับ เป็น color ด้วย
ใช่
อ่า เขาบอกว่าอะไรครับผม
ถ้า front line มีการ์ดที่ชื่อคิรัวอยู่ได้ Impact ตัวมันได้ Impact
อืม ผมว่าเทคไอเนี่ย มันหายากนะ เทคประมาณเนี้ย มันเป็นคอสสองอ่ะ แล้วก็พลังสามพันด้วย
คือสองหนึ่งสามพันอะเยอะนะหลายใบอยู่
อืม ใช่ ใช่ แต่เทคได้ Impact คือมันเป็นตัวเล็กที่ตีอ่ะ ตีแล้วได้ Impact อ่ะ เออ เก่งนะ เก่ง
คือมันหลาย deck มันเอาแบบสมมติ spam board ลงมาตีเยอะๆอย่างเงี้ยแบบ
อืม
แห่ตีสมมติ deck อ่าโปเกมอนเงี้ย
อ่า
ไอ้ม่วงม่วงจุลเสือ
อ่า
เออแบบโปเกมอนสแปมตีอ่ะแล้ว base เราถ้าเกิดตอนนั้นยังไม่มีตัวใหญ่ยืนอ่ะเอาตัวเล็กไถอ่ะ
อืม
เอาอีนี่ลงมาตีเป็นลูกกระตา impact อ่ะ
ลูกกระต่าย Impact
มองหน้าเลยนะ
สามพัน Impact นะฮะ
แบบเฮ้ยเดี๋ยวก่อนคุยกันดี
ก็คือเขาส่วนใหญ่เนาะเขาเวลาตัวเล็กตีเขาก็เอาตัวเล็กตีก็เอาตัวเล็กกันประมาณนั้น
ก็คือก็สังเวยบอร์ดอะเออ
เออแลกแลกแลกเออ ใน Impact เราก็เลยต้องตัวใหญ่ก็ได้ <laughs> อะไรอย่างนี้ โอเค อันอันนี้อะ
ฮิโซกะ
ฮิโซกะ
ไม่น่ามีอะไรมากนะฮะ ก็มีบวกพลังปะ
บวกพลังถ้าในเงื่อนไขคือมีกรหรือคิรัวในสนาม จะ front line หรือ
อ๋อ
Energy Line ก็ได้
อืม ก็เป็นก็เป็นก็เป็นตัวตี
พันไปกลับ
ก็ยืนสี่พันด้วย
เฮ้ยมันยืนสี่พันให้สองจี้เลยนะ
สองจี
ใช่
เป็นสาม ตลอดเวลาด้วยเนาะ
ตลอดเวลา
ของแค่มีคนอื่นน่ะ
อ่ะ เก่งจริง
ใช่
ของใหม่ ของใหม่ ก็ประมาณนี้สำหรับ อ่ะ โครง อันนี้เขาเรียกว่าหัวใจละคีย์ฮะ ก็ตัวดำเนินเกมตัว
เลน อันนี้เลนกลาง
ตัว อ่า เลนกลางอะ แล้วก็เป็นตัวหลัก อ่า นะฮะ ก็ประมาณนี้ ที่เหลือก็คือ
ตัวเล็ก
ตัวเล็กแล้ว เราจะมาดูกันว่าตัวเล็กเป็นยังไง อืม โอเคครับ ก็สำหรับตัว ตัวเล็กเนาะ ตัวเริ่มเกมของเรา
อืมฐานทั้งหลาย
ฐานทั้งหลายนะฮะ ก็มี trigger ทั้งคู่เลย <laughs> นะฮะ ก็สำหรับคิรัวกับกอนะ คอศูนย์อย่างละสี่เนาะ ก็เทคไม่น่ามีอะไรมากเนาะ อ่ะ คิรัวก็อะไรนะ
จั่วทิ้ง
จั่วทิ้ง
อ๋อ จั่วทิ้ง
trigger มาตรฐานวะ
trigger จั่ว
ใช่ trigger จั่ว
ศูนย์หนึ่งจั่วทิ้ง trigger จั่วพลังพันห้า
อืม ก่อนก็ครับผม เก็ตขึ้นมือ
ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งพันห้าเก็ต
สี่พัน อันนี้ อ่ะ เป็นฐานเหมือนกัน
หนึ่งหนึ่ง
สเต็ป
สเต็ป
อืม สองพันห้า อ่ะ มาตรฐาน อันนี้ อันนี้ใส่มาเป็น trigger เฉย
trigger แล้วก็ cost ศูนย์ด้วย
ๆอ๋อ
ศูนย์หนึ่งบวกสามพันเฮ้ยมันปกตินะ
อืมอืม
อย่างนี้
อืม เทคดีก็เป็น
เก่งเก่ง
ตอนนี้ก็เป็น ศูนย์ สิบสอง
ศูนย์สิบสอง
อ่า โอเคนะ อันนี้ก็เอาใส่เพิ่มจี้เนาะ
เพิ่มจี้
ถ้าตั้งเพิ่มจี้นะฮะ ก็สองใบ
ใช่
ก็ปกติเพราะว่าทุก
อืม
deck ก็ควรจะมีสองจี้ติดไว้
อ่า ก็ประมาณนี้ได้แล้ว อ่ะ ต่อไปผมว่าน่าจะเป็นแบบไฮไลท์สักนิดนึง
เออ gimmick gimmick
<laughs> gimmick gimmick อ่า เรามาดูเซตต่อไปกันเลย ก็สำหรับเซตสุดท้ายเนาะ อีเวนต์ของเราก็คือคาเวนมนนั่นเอง
เก็บมาเพื่อตรงนี้เลยแหละ
เก็บมาเพื่อตรงนี้นะฮะ ก็แปลกๆ อ่ะ อันนี้ไม่มีอะไรมาก
อันนี้คือ
final เนาะ final
Final
เฮ้ย
สงสัย
แปลกใจ
ใส่สองทำไมครับ
ทำไมอ่ะทำไม
ต้อง ต้องมีคำตอบเออ
เออต้องมีคำตอบ
ต้องมีคำตอบ
โปรต้องมีคำตอบ
เอ๊ะ
ที่มันไม่พอ
อ๋อ
แล้วอยากใส่ตัวเพิ่มจี้เยอะด้วยเพราะว่า deck นี้มันใช้จี้เยอะอยู่ แล้วก็เพราะเพื่อให้ลงฮิโซกะหกหนึ่งให้ได้
อืม อืม
อืมเพราะตัวยืนมันจริงๆก็คือฮิโซกะหกหนึ่ง
อื
อ่าใช่เพราะว่า
ม
แล้วก็อย่างอีกอย่างคือ
ฮิโซกะ
ต้องทำจี้แล้วก็ special มันก็ยังเป็นคอร์สห้าด้วย
อ๋อ สเป
โอ้วันนี้ลำบากละไปเชี่ยวคอร์สห้า
ใช่
special ทำไมถึงเป็นคอร์สห้าต้องรู้และเทคทำอะไรได้ <laughs> สำหรับคอร์สห้าครับ special ครับผม
มันคืออะไร
อืม
บอกว่าถ้าในสนามเรามีการ์ดทีมกำจัดเลเซอร์สามใบหรือมากกว่า สามารถใช้การ์ดใบนี้ได้แล้วก็เป็นเอา character ห้าพันหรือต่ำกว่าของอีกฝ่ายใน front line ไป outside area แล้วจากนั้นถ้าใน front line เรามีการ์ดที่ชื่อฮิโซกะอยู่ text Impact Cancel กับ text เมื่อป้องกันของอีกฝ่ายจะไม่ทำงานใน turn นี้
อื้อหือ
โอ้ก็คือจะใช้ต้องมีแก๊งสามคนนี้อยู่สักคน
ใช่บิสเกตก็นับเป็น
เอาบิสเกตนับด้วยเหรอ
ใช่
เก่ง
อ๋อคือดูท้ายแบบข้างบนอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
ลักษณะพิเศษ
อ่า
เป็น
อ๋อ
ลักษณะ
พิเศษ
เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่เห็น อ่า ประมาณตรงนี้นะฮะ อืม
อันไหนเมื่อกี้บอกบิสเกตมี
มี
อ๋อ มี ผมบัง <laughs> ผมบังอยู่นิดหน่อย โอเค ครับ ก็เป็น special ที่แปลกดี ที่ไม่ค่าเลย ปกติอะไรประมาณนี้คือ หน้าอย่างนี้เนาะ ผมคิดว่า มีฮิโซกะ จะยิง ห้าพัน
ไม่ใช่
และถ้าไม่มีจะยิง
ใช่
สามพัน
เออปกติมันถึงอย่างนั้น
อ่าไม่ ไม่ใช่ แต่มันเป็น ห้าหนึ่ง ด้วยไง เออ โอ้ลุ้น
ก็คือเงื่อนไขใช้มันทำให้ดูง่ายขึ้นเพราะว่าปกติมันแบบต้องมีชื่อนี้ซึ่งเป็นตัวตัว
ใช่
main deck อะ
อ่า
แต่อันนี้คือโหแทบจะ main deck แบบครึ่ง deck เลยนะแบบขอแค่มีสักคนอะกูจิ้มได้หมดอะ
เออ อืม เก่งเก่งเก่ง
แต่ก็แลกมากับ cost ที่แพง
อ่า
ใช่
ก็เลยเป็นเหตุผลว่าเฮ้ยทำไมต้องลดใบนี้เพื่อไปใส่ สอง จี เพิ่ม
อืม ก็เรามาจะดูนะฮะ อ่า เก็บไว้ก่อน <laughs> เก็บไว้ก่อน อันนี้ก่อน อันนี้ อันนี้สิ่งแปลกปลอมนะครับ ผมว่า เพราะว่าเด็กนี้มัน ไม่ใช่ ไม่ใช่ของเขานะฮะ ก็
ต้องบอกว่าในบอกชื่อทีมกำจัดเลเซอร์
อ่า นี่ นี่ นี่เรเซอร์ ครับใส่มาทำไมครับ เทคอะไรครับ ว่ามา
อ๋อใบนี้บอกว่าถ้าเลือก character ใน outside area เราที่ติด type ทีมกำจัดเลเซอร์หรือว่า type เนนบีด
อืม อืม
ที่มี energy เพียงพอและมี action หนึ่งเข้ามาในสนามในสภาพ rest หรือ raid ได้
โอ้เลทได้ด้วย
แต่แต่แต่การนี้มีเงื่อนไขคือถ้าใช้จะใช้การ์ดใบนี้จากมือมือห้ามมีการ์ดใบนี้อยู่ในในหลุมไม่งั้นมันจะไม่สามารถใช้การ์ดใบนี้ได้
ฮะ ก็คือ
โอ้
ก็คือหนึ่งใบ
หนึ่งใบเท่านั้น
หนึ่งใบเท่านั้น
แต่ถ้าใบนี้ไม่ได้ใช้จากมือ
อ่าไม่ได้ถูกใช้จากมือ
ลงหลุม มันถ้ามันลงหลุมมันจะกลายไป remove area แทน
อ๋อ
ก็คือยังไง
สมมุติจั่วทิ้ง
อืม
ทิ้งใบนี้ไปไปไป
move เลย
remove เลย
แต่ถ้าใช้มันก็ใช่ไหม
จะลงหลุมปกติ
ลงหลุมปกติ
โอ
ก็คือ
้ชุบ
กำหนดให้ใช้ได้ใบเดียวอยู่ดี
ใช
อืม
่
เพราะว่าถ้าใช้ก็จะต้องลงหลุมแต่ถ้าลงหลุมด้วยวิธีการอื่น
ก็จะไป move
จะแบบ จั่วทิ้งโดน trigger ลงหลุมก็ไป move
อืม
ใช่
อืม ก็ใส่ใบเดียวนะครับ
trigger get ขึ้นมือด้วย
เอ้ย
โอ้
มันเลยเก่งไง ผมว่าก็
เออ
อืม
เก่งนะ
เงื่อนไขมันเยอะก็จริง คอสมันถูกก็จริง
คอร์สหนึ่งด้วย
คอนหนึ่งด้วย
เออ แต่มันแลกไง
เออ
อืม
ใส่ไม่เดียวสมเหตุสมผล
ใส่ใบเดียว เออ
ใช
ได้ใช้แน่นอนนะฮะ
่
ก็สำหรับนี่นะครับ ทีมกำจัดเลเซอร์ตัวจริงนะฮะ เราจะอยู่ที่ซ้ายมือผมของผมนี่นะฮะ <laughs> สามเกลอถึงเวลาแล้วนะครับว่า อ่ะสำหรับท่านี้นะครับ มันมันคืออะไร มันเกิดมาได้ยังไง แล้วก็ <laughs> ทำไมถึงใส่ใบเดียว มันคืออะไรครับ โปร อธิบายแถลงไข
อันนี้คือท่าท่าปิดเกม
สามเกมเอ้ย
เอ้ย
<laughs> ทั้งในเมะแล้วก็เด็กนี้
เอ้ย ชื่อท่า
คือท่าสามประสาน
สามประสานโอ้ขับตัวโยกเลย อ่ะเขาเขาว่าไงครับใบนี้
นี้บอกว่าถ้าในสนามเรามีการ์ดที่ชื่อกรอยู่เลือก character หนึ่งใบพลังบวกสองพันถ้ามีการ์ดที่ชื่อคิรัวอยู่จั่วการ์ดเพิ่มหนึ่งใบ
โอ้
แต่ถ้ามีฮิโซกะอยู่ในสนามลุก เอ พี หนึ่งใบ
ไอ้ยะ
เฮ้ย มันไม่ได้บอกว่าหรือนะ แค่บอกว่าถ้ามีคนนี้ได้เทคนี้
อืม
ถ้ามีอีกคนก็ได้อีกเทค
ใช่
อืม
ถ้ามีสามคนอ่ะ
ก็ได้สามเทค
ก็ได้สามเทค เฮ้ย
เอ้ย บวกสองพันได้จั่วแล้วลูก เอ พี คืน
โอ้โห
ใช่
สามผสาน
บวกสองพันจั่วหนึ่งอื้อหือเนี่ย
เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงใส่ลุก เอ พี แค่สองใบใบนี้มันก็แทนกันได้
โอ้
เฮ้ย สุดยอด สามผสาน
โอ้โห ก็ใบเดียว
อี
คุ้มค่านะ ก็จริงๆก็ <laughs> ปกตินะ deck อันนี้ deck ทั้งหมดนะครับ ก็อันเนี้ย <laughs> deck ชาวบ้านนะปกตินะ ผมมองว่าอย่างเงี้ยอะ
เดี๋ยวมัน เออ มัน
special
สี่
final
สี่
อ่ะ ครบแล้ว หมดแล้ว อันนี้ไม่ต้องพูดแล้ว บังเอิญโปรดันทะลึ่ง <laughs> เลยต้องพูดนิดนึง <laughs> โอเคนะครับ เราก็จะมา อ่ะ อืม
จริงถ้าเป็นคนอื่นจะบอกว่าทะลึ่ง แต่เป็นคนเนี้ย อัจฉริยะ
เฮ้ย อ่ะ ก็นี่นะครับ สรุปผลประกอบการของ deck นี้นะครับ โครง deck ก็ตัว deck ห้าสิบใบนะครับ จะเป็นตัว rate สิบสอง สิบสองใบนะฮะ
เฮ้ย เลทสี่
เหลือแปด
อ่ะสิบอ๋อ rate
สี่สี่แปดแปด
สี่สี่แปด เออ
ฮิโซกะมันหกหนึ่ง
อ๋อนี่หกหกหนึ่งนะก็นี่นี่นี่คีย์ก็ประมาณนี้ครับ อย่างละสี่ อย่างละสี่ สี่หมดเลยนะครับ อืม แล้วก็ที่มีอย่างละสองก็จะมีแค่ อ่า final เนาะ แล้วก็
ลบบวกจี้
อ่า ลูกบวกจี้ แล้วก็อย่างละใบนะครับ ก็ประมาณนี้ อืม ตัว deck เล่น เล่นเป็นไงครับ gameplay แบบสไตล์การเล่น
เท่าที่ดูไม่น่าใช่แบบ aggro จ๋าไล่ตีไปเลย
เน้นทำบอร์ดครับเพราะมันต้องทำชื่อไงมัน
ทำบอร์ด
อืม
เล่นสามชื่อไงก็ต้องเน้นปั้นบอร์ดก่อน
อ๋อ ก็แบบตั้งบอร์ดเพื่อส่งตัวใหญ่ไปตี
ใช่
อ๋อ แล้วก็มีตัวเล็กเนาะ ค่อยๆ ค่อยๆไล่ตีไปเรื่อยๆ ค่อยๆเก็บไป อืม ก็เป็น deck
ใช่
deck ใหม่นะครับ deck ใหม่ของ Hunter เหลืองนะครับ ก็ขอบคุณโปรอีกครั้งนะครับ ที่ทำให้เราได้ เอา deck นี้มาถ่ายทำนะครับ
ขอบคุณในความอนุเคราะห์ครั้งนี้นะครับผม
ขอบคุณนะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบกันไปแล้ว ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ อืมสำหรับคลิปต่อๆไปก็จะเป็นอะไร บี เอส จะเป็นอะไรของใหม่ใกล้มาแล้ว อ่า ถ่ายคือที่ถ่ายตอนเนี้ยของใหม่ยังไม่มา
กำลังจะมา
กำลังจะมา อืมใกล้แล้ว เดี๋ยว บี เอส เราก็ต้องไปทำกันต่อเหนื่อยๆกันหน่อย
ใช่แล้วครับ
อันนี้เรามากรุบกริบ
กรุบกริบกรุบกริบ
กรุบกริบสำหรับของใหม่ Hunter นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
พบกันใหม่โอกาสหน้า
แล้ว สวัสดีครับผม